สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพสวัสดีพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพวังหลวง สวัสดีพี่น้องจุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และรวมถึงบรรดาพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกๆท่านนะครับ ผมกังแซ่ไตขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บทเรียนเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน วันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่ 23 เดือนมกราคมคริสตศักราช 2025 และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาด้วยกันนั่นก็คือพระธรรม โยนาห์บทที่ 2 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ในหัวข้อที่ชื่อว่าบทเพลงแห่งการขอบพระคุณ จุดประสงค์นะครับก็เพื่อที่เราจะได้เห็นถึง การกลับใจนะครับและการรื้อฟื้นความเชื่อขึ้นใหม่ของโยนาห์นะครับเมื่อเขาได้รับการช่วยเหลือได้รับการช่วยกู้ ที่มาจากพระเจ้านั่นเอง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับขอให้เราใช้เวลานี้ในการที่เราจะอ่านและร่วมรับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้านี้ ไปด้วยกันอย่างตั้งใจนะครับ
แล้วโยนาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จากภายในท้องปลานั้นว่า ข้าพระองค์ร้องทูลพระยาเวห์ในยามยากลำบาก และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของแดนคนตาย และพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ลงไปในที่ลึกในก้นบึ้งแห่งทะเล และน้ำก็ท่วมล้อมรอบข้าพระองค์ไว้ บรรดาคลื่นเล็กและใหญ่ของพระองค์ท่วมข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์จึงทูลว่า ข้าพระองค์ถูกไล่ให้พ้นจากพระเนตรของพระองค์ ข้าพระองค์จะเงยหน้าดูพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์อีกได้อย่างไร น้ำก็ท่วมมิดตัวข้าพระองค์ ที่ลึกก็อยู่รอบตัวข้าพระองค์ สาหร่ายทะเลก็พันศีรษะข้าพระองค์อยู่
พี่น้องครับในบทเรียนที่แล้วนะครับก็ทำให้เราเห็นถึงการทรงครอบครองของพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกเหตุการณ์ สิทธิอำนาจแห่งการครอบครองสูงสุดเป็นของพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงใช้นะครับความผิดพลาดของโยนาห์นะครับเพื่อช่วยให้บรรดาลูกเรือ นะครับคนในเรือกลุ่มเล็กๆนะครับที่ไม่รู้จักพระเจ้า ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้พวกเขา เชื่อนะครับทำให้พวกเขาได้รู้จักพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก เหตุการณ์นี้นะครับก็ได้เปลี่ยนชีวิตของกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขานั้นได้หันกลับมาเชื่อ และนมัสการพระเจ้าในที่สุด ส่วนในบทเรียนวันนี้นะครับจะเป็นการขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการช่วยกู้ของโยนาห์นะครับ พี่น้องครับพระเจ้าไม่เพียงแต่ควบคุมลมพายุในทะเล แต่พระองค์ทรงควบคุมทุกสรรพสิ่งในทะเลด้วยนะครับ พระเจ้าทรงรักษาชีวิตของโยนาด้วย ปลายักษ์นะครับ ดังนั้นเรื่องราวในวันนี้จึงเป็นนะครับการเขียนขึ้นมาเป็นบทเพลงแห่งการขอบพระคุณแด่พระเจ้า ที่ทรงช่วยให้ปลานะครับช่วยชีวิตของโยนา จากการที่เขาเองจะต้องจมน้ำโยนาจึงสรรเสริญพระเจ้านะครับที่ทรงช่วยเขาให้ พ้นจากความตาย ในข้อที่1และข้อที่2นะครับ โยนาเล่าเรื่องราวการช่วยกู้ผ่าน บทกลอนนะครับในขณะที่เขาเริ่มต้นอธิษฐานต่อพระเจ้า จากภายในท้องปลาณเวลานี้นะครับก็จะมี2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ใกล้เคียงกัน นั่นก็คือหลังจากนะครับที่บรรดาลูกเรือ ได้จับโยนาลงทะเลนะครับและพายุก็สงบ นะครับพวกลูกเรือพวกเขาจึงได้ถวายสัตวบูชา แด่พระเจ้า และได้นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ในขณะที่โยนาเองนะครับก็ได้ร้องทูลอธิษฐานต่อพระเจ้า ในช่วงเวลาที่เขาประสบความยากลำบากในที่สุด และพระเจ้าก็ทรงตอบเขา ด้วยการจัดเตรียมอย่างอัศจรรย์ นะครับพระเจ้าทรงฟังเสียงผู้รับใช้ของพระองค์ ที่ร้องขอความช่วยเหลือ และพระเจ้าเองก็ทรงกอบกู้เขาไว้จากความตาย ในข้อที่3นะครับพระคัมภีร์บอกเพราะพระองค์ทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ลงไปในที่ลึก แม้ว่าในเหตุการณ์นั้นนะครับพวกลูกเรือนะครับต่างหากล่ะที่เป็นคนจับโยนาโยนลงทะเล แต่เราเองนะครับและโยนาก็รู้ดีเสมอว่าความจริงคือพระเจ้า ทรงอยู่เบื้องหลังของการกระทำของ พวกลูกเรือ และโยนาเองก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงควบคุม คลื่นน้ำทะเล นะครับทุกสรรพสิ่ง ในทะเล เขาจึงรอดปลอดภัย ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับโยนาเองนะครับก็ได้ลิ้มลอง รสชาติความเป็นความตายนะครับได้ลิ้มลองรสชาติของความทุกข์ทรมาน ทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณ ในข้อที่4นะครับนั่นก็คือได้พูดถึงเรื่องราวของการ ทนทุกข์ทรมานฝ่ายจิตวิญญาณของโยนานะครับ โยนากล่าวในพระคัมภีร์ว่า ข้าพระองค์ถูกไล่ให้พ้นจากพระพักตร์พระองค์ ข้าพระองค์จะเงยหน้าดูพระวิหารของพระองค์อีกได้อย่างไร นั่นคือการบรรยายความรู้สึกของผู้รับใช้พระเจ้านะครับที่ถูกเหวี่ยงออกไป ให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะความบาปผิดนะครับที่เกิดจากการ ไม่เชื่อฟังของเขาเองนะครับ แต่ในความเจ็บปวดทุกข์ทรมานฝ่ายวิญญาณนี้นะครับ ก็เป็นเหตุนำมาซึ่งการกลับใจ และการรื้อฟื้นความเชื่อขึ้นมาใหม่กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในข้อที่5นะครับคือความทุกข์ทรมานฝ่ายร่างกาย โยนาห์ได้กล่าวในพระคัมภีร์ว่า น้ำก็ท่วมมิดตัวข้าพระองค์ ที่ลึกอยู่ก็ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ สาหร่ายทะเลก็พันศีรษะข้าพระองค์อยู่ นั่นคือความเจ็บปวดนะครับความพินาศที่กำลังจะมาถึงโยนาห์ น้ำที่ท่วมมิดนะครับเป็นอันตรายที่พร้อมที่จะฆ่าชีวิตของเขาได้ทุกเมื่อ สาหร่ายนะครับสาหร่ายทะเลก็พันศีรษะของเขาไว้ ราวกับเครื่องจองจำเขาจมลงไปในก้นลึกของมหาสมุทร นะครับเหมือนแผ่นดินกำลังจะปิดทับถมเขาไว้ ไปตลอดกาล นี่คือความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานที่เขาเอง ได้บรรยายนะครับถึงการที่เขาเอง ถูกดึงลงสู่ หลุมศพแห่งห้วงสมุทร นั่นคือความรู้สึกจากเขาเองนะครับที่ต้องตาย แต่เขาเองกลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ด้วยพระเมตตาและพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับในช่วงเวลานี้นะครับอยากให้เราได้ใคร่ครวญตัวเองสักครู่หนึ่งนะครับ อยากให้เรานะครับที่จะระลึกถึงพระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่มีต่อชีวิตของเรา หลายครั้งนะครับเราก็ได้รับการช่วยกู้นะครับอยากให้เราใช้เวลานี้นะครับที่จะระลึกถึงการช่วยกู้นั้นที่มาจากพระองค์นะครับเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลอธิษฐาน ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าก็ทรงตอบนะครับ อยากให้เราใช้เวลานี้นะครับที่จะระลึกถึงสถานการณ์ แห่งความทุกข์ยากต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าในการจะเป็นเรื่องของการล้มลงในความผิดบาป หรือการไม่เชื่อฟังของเราเอง หรือในเรื่องของการที่เราวิ่งหนีจากองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือจะเป็นในช่วงเวลาของการที่เรา หลงหายไปจากทางของพระเจ้า การที่เราไม่มาโบสถ์ การที่เราจมดิ่งกับสังคมอันมืดมิดนะครับทำให้เราหลงเดิน อยู่ในสังคมที่มืดและอันตราย เต็มไปด้วยความบาปเต็มไปด้วยการล่อลวง รอบตัว เรานะครับอยากให้เราระลึกถึงในวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงนำเรากลับมา พี่น้องครับความผิดพลาดความล้มเหลวเกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้กระทั่งผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า โยนาเองก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการไม่เชื่อฟังพระเจ้า ถึงกระนั้นเองพระเจ้าเองก็มีวิธีการของพระองค์ในการแสดงความรักความเมตตา ต่อโยนา เช่นเดียวกันนะครับพระเจ้าก็ทรงปรารถนาที่จะให้เรา กลับใจด้วย นะเพื่อที่เราจะมีความเชื่อนะครับขึ้นมาใหม่ ที่เข้มแข็งกว่าเดิมนะครับเช่นเดียวกับโยนา พี่น้องครับขอให้เราใช้เวลานี้ในการร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงครอบครองฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ไม่เพียงแต่ครอบครองทะเลแต่พระองค์ทรงครอบครองแม้ในส่วนที่ลึกที่สุด และพระองค์ทรงควบคุมทุกสรรพสิ่ง ที่เกินความเข้าใจของข้าพระองค์ที่จะยังรู้ได้ ขอบคุณพระคุณความรักของพระองค์ที่มีต่อ บรรดาประชากรของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับวิธีการอันอ่อนสุภาพอ่อนโยน และการอัศจรรย์ที่มาจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับประสบการณ์ที่พี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้มีต่อพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับการอัศจรรย์การช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ต่อบรรดาพี่น้องของข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายหลงผิดพระองค์ก็ทรงนำข้าพระองค์กลับมาในทางของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ทำให้ข้าพระองค์ได้เห็นถึง พระลักษณะอันอ่อนโยนของพระองค์เจ้ามากยิ่งขึ้น และทำให้ข้าพระองค์เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ที่มีต่อบรรดาประชากรของพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือการที่ข้าพระองค์เองต้องกลับใจ การที่ข้าพระองค์เองนั้นที่จะต้องได้รับการรื้อฟื้นความเชื่อขึ้นมาใหม่ ที่เข้มแข็งมากกว่าเดิม ข้าแต่พระองค์เจ้าณเวลานี้ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดเสริมกำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิดโดยเฉพาะบรรดาพี่น้องผู้ที่อ่อนแอและขาดความเชื่อ เพื่อที่คนของพระองค์จะมีความเชื่อที่มั่นคง และดำเนินชีวิตอยู่ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป ข้าพระองค์จึงร้องทูลอธิษฐานเช่นนี้ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรมายังแก่บรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ